ทางเจ้าของไร่ได้ทำการปลูกดอกนะครับ อันนี้เป็นดอกอะไรบ้างครับ
อันนี้ดอกซัมเมอร์ค่ะ
ดอกอะไรฮะ
ดอกซัมเมอร์
ซัมเมอร์
จ้ะ
ก็เท่าที่ผมดูรู้สึกว่าค่อนข้างจะเสมอนะครับ
เมื่อก่อนนี้จะจะไม่เสมออย่างนี้ค่ะมันจะต่ำๆสูงๆจะอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย
อ๋อ
อันนี้พอมาฉีดยาตัวนี้มันก็ออกมาเสมอกันเป๊ะเลยแล้วก็เวลาไล่บานเริ่มบานอย่างนี้นะคะจะพอเราฉีดปุ๊บมันจะแบะเต็มเลย
ครับ อ๋อ เอ้ยตรงนี้มันอยู่ส่วนไหนของจังหวัดพิษณุโลกครับ หมู่บ้าน
นี่เขาเรียกหมู่บ้านทุ่งสาร
ทุ่งสาร
นะ
เอ่อ หมู่
หมู่สิบห้า
ตำบล
ตำบลพรหมพิราม
พรหมพิรามอืมอำเภอ
จ้ะ แล้วก็ อำเภอพรหมพิรามค่ะ
จังหวัด
จังหวัดพิษณุโลก
ครับ ก็
แล้วอยู่เขตหนองละหารค่ะเนี่ยหนองละหารที่ติดกันอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ หนองอยู่ฝั่งนู้นนะครับท่านผู้ชม
จ้านี่แหละหนองละหารค่ะ
นะครับ หนอง หนองอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ แปลงนี้จะติดกับหนองนะครับ
จ้า
เอ่อ ผมดูแล้วใบค่อนข้างสดชื่นไม่มีอาการโรยให้เห็นเลย
นี่แหละที่ใช้ยาตัวนี้แล้วค่ะเนี่ย
ถูกไหมฮะ ครับ
แล้วต้นเนี่ยแข็งมากเลยอาจารย์เนี่ยปลาเราแต่ก่อนนี้นะ
ครับ
ต้องต้องต้องประคองอย่างนี้เลยค่ะปลาเราลูดนะต้องประคองแล้วเอามือนี้ลูดมือนี้ประคองอันนี้ไม่ต้องเลยค่ะจับต้นเดียวลูดได้เลย
อ๋อลูดได้เลยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแสดงการลูดนิดนึง
อย่างนี้เลยค่ะ
อ่า คือคือเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนเราต้องเอามือ
เมื่อก่อนนี้ต้องต้องมือประคองอย่างนี้แล้วก็เอามือนี้ลูดลงมาอย่างนี้นะคะแต่
ครับ ลูดคือ คือให้ใบข้างล่างไม่ ไม่ ไอ้ที่เน่าออกไป
จะให้ มันไม่เน่าค่ะแต่เราต้องลูด
อ๋อมันไม่ชอบ
เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ค่ะเวลาเราฉีดยามันไม่ถึง
อ๋อ
ถ้าเราไม่ลูด
ดอกมันใหญ่
มันฉีดไว
ประเด็นก็คือตอนนี้เราสามารถลูดได้โดยที่ไม่ต้องจับต้น
ไม่ต้องเลยค่ะเนี่ยลูดอย่างนี้เลยลูดอย่างนี้
เพราะเพราะ เพราะต้นมันแข็ง
ยาต้นแข็งมากเลยเนี่ย
ต้นแข็งแรง
เอ๊ะ แล้วอย่างนี้คนที่บ้านแข็งไหมครับ
ที่บ้านไม่แข็ง
นะฮะ ดูกันชัดๆนะครับ ดอกสวยมากนะฮะ สีใบค่อนข้างเข้ม
นี่นี่ยังบานไม่เต็มที่อะค่ะเพราะมันบานแต่ดอกกลางอย่างเดียว
ฮะ เดี๋ยวที่ที่ตูมยังเยอะเลยครับ
จ้ะ
ตูมมากเลย
ถ้าบานจริงๆจะแบะแบะเหมือนดอกกลางอย่างนี้เลยค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนดอกนี้เลย
อ๋อดอกใหญ่ว่างั้นเถอะ
จ้าดอกจะใหญ่อย่างนี้เลยตอนนี้มันยังบานไม่เต็มที่มันก็แบะไปนิดเดียว
ครับ
มันยังไม่ฟู
อืม
นู่นครับโลกขาวผมทิ้งไปแล้วนะผมยังกลับมาได้ตังค์นะ
อ๋อ
ผมทิ้งไปแล้วสามสองเดือนแล้วนะ
นี่มันยังบานไม่เต็มที่ค่ะเนี่ยแต่ถ้าบานเต็มที่มันจะฟูอย่างนี้เลย
ก็สรุปถ้าบานเต็มที่เนี่ย ตรงนี้ก็คงมองเห็นสีเขียวไม่เคยเห็นแล้วล่ะ
เนี่ยพี่เดือนถ้าพูดถ้าพูดถึงมันบานเต็มที่จะอย่างนี้ ดอกกลางใหญ่ จะแบะเหมือนดอกกลางนี่เลยนะอันนี้มันยังไม่บานดอกอย่างเงี้ยยังไม่บาน
แล้ว เอ่อ ได้ใช้ปกติ เอ่อ ปลูกในตระกูลดอกพวกนี้มันจะต้องมียาหนอน ยาลา ยาแมลงอะไรบ้างไหมครับ
แต่ผมใช้ตัวนี้ไม่ได้มันไม่มีครับอาจารย์
ก็แต่ก่อนนี้ใช้อยู่ค่ะ
ยืนยันนะ ไม่ได้ใช้ยา
ยืนยันครับ ทีนี้ผมพูดจากใจจริง
นี่อันนี้ยังเลยอันนี้ก็ใช้ยาตัวนี้แล้วค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าใช้แค่สีสายพ่น
เสียสหาย
ครับผมใช้แค่สี่สหายนี่แหละครับ
จ้า
แล้วยาไม่ต้อง
ยายาอื่นยังไม่ได้ใช้เลยค่ะเนี่ย
ไม่เอาเลยผมไม่เอาเลย
โอ้โห
เนี่ยประเดิมว่าอาจารย์เมื่อก่อนเนี้ยตาสั้น
ครับ
ที่ที่พูดง่ายๆที่ไอ้
สั้น
ที่ก่อนที่จะมาฉีด
ไอ้ ไอ้นึกอะเนาะ
ครับ
ที่ไอ้นึกยังไม่มาเนี่ยจะสั้นมากเลยแค่นี้เลยอาจารย์
เนี่ยตัวนี้คนจะขายหน่อยเนี่ย
อ๋อต้น
ตะ
อ๋อ
เล็กเหรอ
อ่าตะข่ายเนี่ยตะต่ำแค่นี้นะแล้วยอดมันจะโผล่ขึ้นมาแค่เนี้ยตะข่ายจะอยู่อย่างเงี้ย
อืมไม่ถึงตะข่าย
อืม
ไม่ถึงตะข่าย
ความสูงไม่ถึงตะข่าย
พอ
พอฉีดแล้วมันพุ่งเลย
ครับ
พอฉีดได้เจ็ดวัน
ไปคืบอ่ะ
โอ้โห
มาดูโอ้โหมันจะไม่สูงไวจังขึ้น
อย่างเงี้ยครับ
ขึ้นมาบอกคืบกว่าเลยนะขึ้นมาสูง
ต้นดอกมันแก่แดดวะ
ไม่เกี่ยวครับ
นะไม่ใช่ <laughs> มันขึ้นมาสูง
ครับ
พอฉีดเที่ยวที่สองเนี่ยแล้วสูงขึ้นขนาดนี้แล้วเนี่ย
เท่าเลย
อือหือ
เนี่ย
แล้วดอกก็เยอะขึ้นด้วยเนี่ย
อันนั้นก็ตามต่ำ
นะดอกก็เยอะขึ้นด้วย
ครับ
เออดอกดก
ดอกดกมาก
นะฮะดูกันยาวๆนะครับเสมอกันทั้งแปลง
อันนี้เราตีออกไปมั่งแล้วเนี่ยไม่ได้ไว้หมดนะ
อืม
อ๋อต้องแต่งใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ครับต้องแต่ง
จะต้องแต่งอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ง
งั้นแม่ค้าไม่ซื้อเราอะ
ต้องแต่งเอาออก ไม่งั้น
คือถ้าแต่งแล้วดอกมันสวย
ดอกมันใหญ่ขึ้น
มันมันจะได้ ออกไวบานไวค่ะ
เอาถามจริงๆเลยก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าไม่ใช้สีสหายเนี่ยเราจะซื้อยาตัวไหนครับที่มาในเรื่องของหนอนของแมลงของเพลี้ย
ก็ซื้อทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่างครับ
ยาเพี้ยยาหนอนยาฮอร์โมน
ครับ ครับ
แล้วก็ ยาเชื้อรา
ฮะ
ก็สี่อย่างเหมือนกัน
สี่อย่าง
แต่ไม่ได้ไม่ใช่แบบนี้ค่ะ
ไม่ใช่สี่สหาย
จ้ะพอมาฉีดแล้วนะ มึงก็ไปอย่างโน้นกูก็ไปอย่างนี้ไปคนละอย่าง
โอ้
มันก็ไม่ไม่เสมออย่างเงี้ยค่ะเนี่ย
ครับ
พอมาฉีดสีสหายแล้วมันก็เสมอเป๊ะอย่างนี้เลยเนี่ยมองไปมันเป็นระดับเดียวกันเลย
อืม ครับ ถ้าอย่างนี้ควรจะยกแม่โป้งให้ได้ไหมครับ
ได้
สุดยอดครับสุดยอดครับสุดยอดนะฮะนี่ก็คือจากผลิตภัณฑ์สี่สหายนะครับ
ค่ะสุดยอด จ้ะ แล้วไปตามพวกเขาเขาก็ฉันไม่ว่าง
กำลังเก็บงานพอดี